ลองนึกภาพตามกันนะครับ รถ EV ที่ชาร์จแบตเต็มในเวลาแค่ไม่กี่นาที ไม่ใช่เป็นชั่วโมงอีกต่อไป แล้วยังวิ่งได้ไกลขึ้นอีกหลายร้อยกิโลเลยนะ เฮ้ย นี่มันไม่ใช่เรื่องในหนังไซไฟนะครับ แต่มันคือคำสัญญา คือเทคโนโลยีที่บริษัทหนึ่งกำลังพัฒนาอยู่ แล้ววันนี้แหละครับ เราจะมาเจาะลึกกันแบบทุกซอกทุกมุม กับบริษัทที่ว่านี้ QuantumScape
ใช่แล้วครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเน้นๆ กับ QuantumScape หรือชื่อย่อในตลาดหุ้นก็คือ QS บริษัทที่หลายคนจับตามองว่าอาจจะกุมอนาคตของวงการแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าเอาไว้ในมือ มันจะจริงแค่ไหน ไปดูกันเลย
เอาละครับ มาเริ่มกันเลย QuantumScape เนี่ยก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2010 แล้วนะ เป้าหมายของเขามีอย่างเดียวเลยครับ แต่เป็นเป้าหมายที่โคตรจะยิ่งใหญ่ นั่นก็คือการสร้างสิ่งที่เรียกว่าเป็นจอกศักดิ์สิทธิ์ของวงการ EV หรือก็คือแบตเตอรี่ solid state lithium metal นั่นเองครับ
แล้วไอ้เจ้าแบตเตอรี่ solid state เนี่ยมันเจ๋งยังไง คือมันเป็นเทคโนโลยีที่จะมาเปลี่ยนเกมได้เลยครับ เพราะมันเกิดมาเพื่อแก้ปัญหาคาใจของคนใช้รถ EV ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องชาร์จนาน ความกังวลว่าแบตจะหมดกลางทาง หรือแม้แต่ความเสี่ยงเรื่องไฟไหม้ พูดง่ายๆ คือมันทั้งปลอดภัยกว่าและมีประสิทธิภาพสูงกว่าแบตเตอรี่ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ แบบคนละเรื่องเลยครับ
โอเค ฟังเรื่องเทคโนโลยีล้ำๆมาแล้ว มันก็ต้องตื่นเต้นเป็นธรรมดาใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวเราพักเรื่องอนาคตไว้แป๊บหนึ่ง กลับมาสู่โลกแห่งความเป็นจริงกันก่อน มาดูตัวเลขทางการเงินกันดีกว่า ว่าสถานการณ์จริงๆ ของบริษัทตอนนี้เป็นยังไงกันแน่ และนี่เลยครับ ไฮไลท์สำคัญของบริษัท ตัวเลข 12 ล้าน8แสนดอลลาร์ที่เห็นอยู่นี่คือ รายได้ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของบริษัท ที่มาจากการส่งแบตเตอรี่ตัวต้นแบบให้ลูกค้าจริง ๆ แล้วนะครับ คือแม้ว่าตัวเลขมันจะยังไม่เยอะนะ แต่นี่คือหมุดหมายสำคัญเลยที่บอกว่า เฮ้ย เทคโนโลยีของเขามันออกจากห้องแล็บแล้วกำลังจะไปสู่มือผู้บริโภคจริง ๆ แล้ว แต่ช้าก่อนครับ อย่าเพิ่งดีใจกันไป เพราะถ้าเราพลิกไปดูอีกฝั่งหนึ่งของบัญชี โอ้โห ตัวเลขขาดทุนสุทธิเนี่ยสูงถึง 105 ล้าน8แสนดอลลาร์ แต่มันมีข่าวดีซ่อนอยู่นะครับ ก็คือว่าตัวเลขขาดทุนก้อนนี้เนี่ยจริง ๆ แล้วมันลดลงจากปีก่อนหน้านะครับ นี่เป็นสัญญาณว่าเขาเริ่มคุมค่าใช้จ่ายได้ดีขึ้นแล้ว
และนี่คือประเด็นที่สำคัญที่สุดเลยครับ ในมือของบริษัทเนี่ยยังมีเงินสดตุนอยู่อีกมหาศาล 1,000 ล้านดอลลาร์ ใช่ครับ 1,000 ล้าน เงินก้อนนี้มันก็เหมือนกับรันเวย์ที่ยาวเหยียดเลยนะ ทำให้บริษัทมีเงินทุนในการพัฒนาและทำงานต่อไปได้สบายๆ อย่างน้อยๆ ก็จนถึงปี 2029 โดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องเงินเลย และจุดนี้แหละครับที่เรื่องราวมันน่าสนใจขึ้นไปอีก คือถึงแม้ว่าบริษัทจะรายงานว่าขาดทุนสุทธิใช่ไหมครับ แต่กระแสเงินสดจริง ๆ ที่ไหลเข้าบริษัทเนี่ยกลับเป็นบวก บวกถึง 47 ล้านและ 44 ล้านดอลลาร์ เรื่องแบบนี้มันบอกอะไรเรา มันบอกว่าบริษัทบริหารจัดการเงินได้ดีมาก เก็บเงินลูกค้าได้เร็ว คุมค่าใช้จ่ายได้เก่ง ซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีมากๆเลยครับ เอาละครับ หลังจากที่เราเห็นด้านสว่างกันไปแล้ว ตอนนี้ได้เวลามาดูอีกด้านของเหรียญกันบ้าง มาดูความท้าทาย ดูข่าวเชิงลบที่ทำให้นักลงทุนหลายคนถึงกับนั่งไม่ติดกันเลยทีเดียว
นี่คือข่าวร้ายที่นักลงทุนไม่อยากได้ยินเลยครับ สถาบันการเงินยักษ์ใหญ่สองเจ้า ทั้ง HSBC และ Evercore ISI พร้อมใจกันปรับลดอันดับความน่าเชื่อถือของหุ้นตัวนี้ลง ดูในตารางสิครับ ความกังวลหลักๆ ของเขาก็คือ เส้นทางจากแบบต้นแบบไปสู่การผลิตจริงในโรงงานเนี่ย มันอาจจะใช้เวลานานกว่าที่ทุกคนคาดกันเอาไว้
แล้วที่มาซ้ำเติมให้สถานการณ์มันดูแย่ลงไปอีกก็คือ ข่าวคลาสสิกที่ทำให้นักลงทุนใจเสีย นั่นก็คือการขายหุ้นของคนในครับ ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงิน หรือ CFO ที่ชื่อเควิน เฮทริชเนี่ยเพิ่งจะขายหุ้นของตัวเองออกไปล็อตใหญ่เลย ซึ่งปกติแล้วนะคะ สัญญาณแบบนี้มันมักจะถูกตีความว่า ขนาดคนในยังไม่มั่นใจเลย
แต่คำถามก็คือ เรื่องราวมันมีแค่นั้นจริง ๆ เหรอ หรือว่ามันมีอะไรซ่อนอยู่ลึกกว่าพาดหัวข่าว เราต้องไปดูกันครับ
และนี่แหละครับ คือข้อมูลสำคัญที่เปลี่ยนมุมมองไปเลย คืออย่างนี้ครับ ข้อแรกเลยนะ การขายหุ้นครั้งนี้เนี่ยเขาวางแผนกันมาเป็นเดือนๆแล้ว ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆ ตกใจอะไรแล้วรีบเทขาย และข้อที่ 2 อันนี้สำคัญสุดๆ คือหลังจากที่ขายไปแล้วเนี่ยนะ CFO คนเดิมเขายังถือหุ้นของบริษัทอยู่อีกเท่าไหร่รู้ไหมครับ1ล้าน5แสนหุ้น โอ้โห 1.5 ล้านหุ้น นี่มันไม่ใช่ท่าทีของคนที่กำลังจะสละเรือทิ้งเลยแม้แต่น้อยจริงไหมครับ
โอเค หลังจากที่เราฝ่าฟันเรื่องราวในปัจจุบันกันมาแล้ว ทั้งข่าวดีข่าวร้าย ตอนนี้ได้เวลาเงยหน้ามองไปข้างหน้ากันบ้างครับ ว่าพวกนักวิเคราะห์เขามองอนาคตของหุ้นตัวนี้กันไว้อย่างไร
โห กราฟแท่งนี้มันบอกอะไรเราได้เยอะเลยนะครับ ดูความแตกต่างของราคาเป้าหมายสิครับ บางคนมองว่าจะร่วงไปถึง 8.64 ดอลลาร์ แต่บางคนกลับมองว่ามันจะพุ่งไปถึง 20 ดอลลาร์ ไอ้ช่องว่างที่มันกว้างขนาดนี้เลยครับ คือคำนิยามของคำว่า ความเสี่ยงสูง ผลตอบแทนสูงของจริงเลย
เห็นไหมครับว่ามุมมองมันต่างกันสุดขั้วจริง ๆ คือนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่เนี่ยยังคงเล่นบทปลอดภัยไว้ก่อนในระยะสั้น แต่ก็มีอีกกลุ่มหนึ่งที่มองไปไกลๆ แล้วเชื่อว่าถ้าบริษัททำได้ตามแผนนะ ราคาหุ้นมีสิทธิ์พุ่งไปถึง 20 หรือ 23 ดอลลาร์ได้เลย เพราะฉะนั้นถ้าให้สรุปภาพรวมทั้งหมด QuantumScape ก็คือตัวแทนของหุ้นเก็งกำไรแบบคลาสสิกเลยครับ ด้านหนึ่งคือข้อดีที่น่าตื่นเต้นสุดๆ เทคโนโลยีเปลี่ยนโลก เงินสดเป็นพันล้าน แต่อีกด้านหนึ่งก็มีความเสี่ยงที่น่ากลัว ขาดทุนมหาศาล และยังไม่รู้ว่าจะผลิตขายจริงได้เมื่อไหร่ มันคือการเดิมพันครั้งใหญ่ ที่ถ้าชนะก็อาจจะเปลี่ยนชีวิตได้เลย
และคำถามสุดท้ายนี้ก็คือคำถามสำคัญที่ทุกคนต้องกลับไปคิดต่อเองแล้วล่ะครับว่า เราจะเลือกเดิมพันกับโอกาสที่ยิ่งใหญ่ในอนาคต หรือจะเลือกให้น้ำหนักกับความเสี่ยงที่มันเห็นเห็นกันอยู่ตรงหน้านี้มากกว่ากัน
และเพื่อที่จะไม่พลาดบทวิเคราะห์เจาะลึกแบบนี้ ก่อนตัดสินใจเทรดนะครับ อย่าลืมเด็ดขาด ติดตามเพจ Sep Khao Kon Trade Hoon America ของเราไว้นะครับ เข้าไปกดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อนๆ และที่สำคัญที่สุด กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เลย จะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลสำคัญก่อนใครสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามครับ